โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับพี่ONAMOเช่นเดิมนะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยมาเล่นลูกซองม่วงนะครับหรือว่าเล่นลูกซองทั้งเกมนะท่านผู้ชมก็นั่นแหละอย่างที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้นี้นะครับจะเล่นลูกซองม่วงนะท่านผู้ชมนี่เลย อัตราการยิง2 reload 1นะท่านผู้ชมก็คือส่วนมากนักแข่งอ่ะหรือว่าผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่มี skin นี้เขาก็จะเลือกใช้ skin หรือว่าเรียกสั้นๆว่าลูกซองม่วงนะท่านผู้ชมก็โอเควันนี้ผมมากับน้องธันวานะท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะพาเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยไปลง 4-2 กันเลยนะท่านผู้ชมก็ลง rank กันเลยนะครับจะเล่นลูกซองทั้งเกมเนาะโอเคจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพี่ONAMOด้วยครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะไปกันเลย โอเค เราลงสู่มังพีนะท่านผู้ชมก็ไม่มีตัวเลย เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ฟาร์มหาลูกซองนะท่านผู้ชม ฮึบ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  โอ้นี่ไง ลูกซองยาวได้ละหนึ่งกระบอกนะท่านผู้ชมโอเค อุ้ย นี่ไงสองกระบอกพอดีเลยลูกซองม่วงด้วย สวย เดี๋ยวเราจะซื้อชิปนะท่านผู้ชม โอเค เป็นเลเวล2แล้วเราก็จะซื้อเกาะโอ เค
Need money for item.
ดีว่ะเอ้ยมีตัวครับมีตัวครับบ้าน L บ้าน L
บ้านแอลมีตัวโอเคโอเคโอเคเห็นแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้น้องครบให้ผมต้องเป็นระยะประชิดนะผมมีแค่ลูกซอง ผมต้อง ลงระยะประชิด ตรงไหนตรงไหนบ้านแอลเลยเหรอ
Head there.
โอเคโอเค เหมือนได้อยู่บ้านแอลน้องมาร์คให้นะฮะ เฮ้ยเขายังอยู่ ข้างหลังปะ โอเคน่าอยู่ข้างหลังนะครับ
มากมาก
ล่วงหนึ่ง โอ้โหแรงมาก สวยฮะ
ไม่มีเหรียญ
เว้ยนามีตัวบอกกัน มาเลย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 หน้าพี่โอมีตัวบอกกัน มาหน่อยโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยฮัน
Capturing the revival point.
ผมดักเลย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งโอ้แรงมาก2 เม็ดดาวเลยเหรอ โอ้สามตัวเลยสามตัวดันยิงเลย สามตัวเลยตัววิ่งไงไหม ผม เปิดโดนก่อนผมเปิดโดนก่อน เอาเร็ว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 ไปเลย
Hit him with senses shockwave.
เดี๋ยวชิดให้เดี๋ยวชิดให้ ดาวไม่โดนเลยบอกจะดาวได้ไง ดาวหนึ่ง สวย
ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
สามครับสามบอกสามบอกโอ้โหลูกซอง ลั่นจัดนะท่านผู้ชมได้มา2 elim ละต่อไป3 elim โอเค นี่ตัวผู้หญิงน่าจะตัวนี้ป้าหรือว่าตัวขาวๆอ่ะเห็นแบบนู่นๆอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมาเลยมาไหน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 อยู่ข้างล่างเลยคุณเห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นตูดแวบๆมาอยู่บ้านแอลปะ
อยู่
อยู่ยังอยู่ยังอยู่เจ็บปะเจ็บไหม
มากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากพี่เจ็บมาก
โอเคเจ็บมาก ล่วง ได้ ทุกคนเปิดตาล่านะครับผู้ชมมาแล้วสีริมสวยงาม เฮ้ยมีตัวยิง อ้าวเล่นกับใครไม่เล่น เวลาพี่โอเองตอนเนี้ยเรียบร้อยนะไอ้หนู
อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยโดนพี่โอโดนอุ้ย รอ โดนว่ะโดนว่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ดาว โอ้โดนโถก้อนเกือบไปหวันนะผู้ชม เมื่อกี้ว่าจะงัดหัวซะหน่อยแต่ว่าแรงมาก แรงไหมท่านผู้ชม ใครคิดว่าซองม่วงเป็นซองที่ดีที่สุด คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับกด1กันเข้ามาเลย โอเค
มาล่า
เอ้ยนี่ไงหน้ามีตัวหน้ามีตัวเห็นแล้วอุ้ยเยอะเลยเยอะเลยทัน บนเขามีบนเขามี
เอ้า
โหมันต้องลงมาซ้ำว่ะทัน เดี๋ยวไปชุบก่อนชุบได้ไหม ผมต้องชุบน้องก่อนนะท่านผู้ชมไม่ไหวว่ะเยอะมาก ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปชุบน้องก่อน เราเอาชัวร์ดีกว่า
ชัวร์
เดี๋ยวชุบน้องก่อนเอ้ย ไปชุบ400นั้นหรือว่าจะชุบ600ป่ะ
มีตู้นึงมีตู้นึง
มันน่าจะลงมานะ
โอ้ตีหนึ่งเลย
มันลงมาไหมอยู่ที่ศพเหรอ เฮ้ยหน้าพี่โอมีตัว
ตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเลยพี่โอ
ไปไหนวะ โอ้ยอยู่บนเขา
โคตรเยอะเลย
มาเล่นระยะอยู่บนเขาอุ้ยโดนพี่โอโดน เอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวล่างก่อน ดาว เดี๋ยวดึง
ไม่มียา
มันอยู่ไกลอยู่มันอยู่ไกลอยู่มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลหัน
ตัวไม่มียา
รอ นายโบนายโบ ดาว เหลือบนเหลือบนเหลือบนเหลือตัวบนสองตัวเหลือที่มันเหลือสองตัวข้างบน
เอ้า หลัง
โดนเหรอชุบได้ไหม
สะพานสะพานชุบได้ชุบได้สะพาน
ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนสะพานก็ยิงมาสะพานก็มีว่ะก็ดูเยอะมาก มันยืนนิ่งเลยอ่ะ โหเราเกาะหายแล้ววะเราไงดีวะ
ต้องถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้ มันดักยิงเราด้วยด้านบนน่ะโหถ้าเรามีที่ดิดนะผมเอามันแน่แหละ ยงบนสองตัว มันถอยละเหลือสะพานนะ โหเดือดจัด มียาไหม
มี10กล่อง
ระวัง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  แลกเกาะก่อนเกาะบางมากท่านผู้ชมต้องแลกก่อนนะไอ้
พี่โอสะพานมาสะพานมา
พี่เอาตัวผู้หญิงก่อนเห็นเจ๊หลุดเจ๊หลุด อุ้ยหลนโดนพี่โดน มันวิ่งมาสองตีเลย มาทันก่อนทันมาทันก่อน
ไปอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
ช่วยได้ช่วยได้
ได้ละ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งที่พี่โอเจ็บหนึ่ง
สวยสวยพี่เองพี่โอเองพี่โอเองพี่โอเอง
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่
มึงเจ็บแน่หนูโดนแน่แน่ไอ้หนู ดาว ดาวไอ้หนูดาว โอ้พี่ว่าจะแบบตัวผู้หญิงอะเมื่อกี้ ซ้ายมานี่หว่าตีเขา โอ้ยอะไรอะไรไปสวยพี่โอเองพี่โอเองนี่เรียบร้อยเลยไอ้หนู
ตัว
ออกมาดิหนูออกมาดิหนู ดาวหัวแดง
ตัวมีตัวหนึ่งมาแล้ว
สวย ผมเอง สวยมาเด็นักแข่งเก่า นักแข่งเก่า นักแข่งเก่า
มี
เฮ้ย
มาอีก
เฮ้ยมันเอ้ยขวามาขวามาตีใหม่มาตีใหม่มาทัน นอกวงนอกวงทันนอกวง
และ
นอกวงมานอกวงมา
ผีพูดก่อน
อยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่อง สวยดันมาอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ็บมากเจ็บมากพี่โอเจ็บมากเจ็บมาก
จะดาว ดาว
ก็พี่โอ
จะดาว จะดาว
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
กด
พี่โอ
เขาวงได้ไหม
ซ้ายมีซ้ายมี
ไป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 เฮ้ยเมื่อกี้คุณเห็นไหม เฮ้ย ไอ้ทันเมื่อกี้มันมีบั๊กนะเว้ย บั๊กในเกมอ่ะ
อะไรวะ
ที่รถบังอ่ะมันวิ่งเร็วเลย รถชนได้
อันนี้ผมขี่รถผ่านพี่
เออหน้าเรามีตัว อะไรอะไรอะไร
เจ็บมากเจ็บมากพี่โอ
ดาว ทันไหมทัน ทันเดี๋ยวหมอยิงมันดิเดี๋ยวหมอพี่โอไปยิงมันดิ เดี๋ยวหมอพี่โอเออยิงมันมันจะดาวแล้วมันจะดาวแล้ว
ไม่ได้กระโดดขึ้นได้ไงไม่ได้
ที่ใหม่มาแล้วเว้ยมันมีตัวครบมาอยู่อะ
ตัวนี้ตัวนี้พี่โอเจ็บ
ชิบหายละบันไลแล้วหนู
ชุบได้ไหม
บันไลแล้วคนดู ชุบตู้ก่อนนะแต่มันมีตัวไง โอ้โหโดนว่ะทัน โดนว่ะน้อง มันยิงกันมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ใช่ไหมหรือมันตีเดียวกัน
ตีต่อกัน
รู้ไหมดาว ไม่รอดได้ไงวะ ทันรอพี่ก่อนน้องพี่ชุบ อุ้ย เยอะมากทันเยอะมาก
ปักวิ่งเร็วนี้
อุ้ยเยอะมากท่านผู้ชมรอดได้ไงวะ เอาว่ะ เอาว่ะ
ไม่โดน
ชุบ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 โอ้ตกใจหมดเสียงนั้นนี่ว่ะ ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
รอดว่ะรอดว่ะ ขวาก็มีตัว ทันเอาตัวบนเลยทันเอาตัวบนเลย ขวามีว่ะ เรามีแค่ปืนระยะประชิดนะโดนเราไปเก็บขวาก่อน
มีเป็น10ตัว
ขวา3ตัวเลย โบได้หมดพี่โอได้หมด3 ตัว
ต้องพวงต้องพวงอีก ความยาอยู่
เดี๋ยวพี่โออย่าพี่โออย่าพี่โอเปิดอันนี้ก่อนเอาแบบ แดง
ไอ้พอไอ้บอลนั่น
เหลืออีก3ตัว
ไอ้บอลนั่น
เฮ้ยข้างหน้ามีตัว
เลือดเหลือหนึ่ง
ไม่ได้ ออกไปดิผู้หญิงออกมาดิออกมาดิเจ๊ หมด ตัวสุดท้ายมาดิตัวสุดท้าย แดง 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 เฮ้ย เอาเรื่องโอ้เกือบไม่รอด โอ้โหเกือบไม่รอดครับท่านผู้ชม19 คิว เย้ คือเมื่อกี้มันมีบั๊กใดมักหนึ่งนะท่านผู้ชมเห็นบั๊กไหม
ขี่รถใต้รถ
เออ ผมว่ามีบั๊กอ่ะ เราต้องเข้าไปดูนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลองไปดูนะครับว่ามันบั๊กจริงหรือเปล่า เมื่อกี้ที่ผมวิ่งไปใช่ไหมน้องผมอ่ะ น้องทันอ่ะขับรถชนเราวิ่งเร็วเลยคือแบบ งงมาก โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ONAMOด้วยนะครับก็ ขอบคุณมากๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คลิปหน้าอยากดูคลิปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับวันนี้ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้นะโอเคไว้เจอในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ